มื้อนี้ก็พาลูกสาวมาหาปลาอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาลงข่ายเด้อครับ ใส่เบ็ดนำมื้อนี้ มื้อนี้ใส่ชุดหมากกะแล่งเบิ่งข้างหลัง โอ้ย พอพัน ได้หยิบปอบผีฟ้าเอาโลด เบิ่งผลงานตอนเช้าครับ มื้อนี้มาช้าแหน่จักหน่อย มื้อนี้หมายใหม่ครับผม ใส่เบ็ด เหยื่อขี้ไก่เดือนครับผม ภาษาในเมืองก็ว่าไส้เดือนครับผม เริ่มค่ำแหน่จักหน่อย โอ้ย ข้าวเหนียวพ่อโพดตัวขาวๆ ผู้บ่าว เหนียว กลางทุ่งนาเลย ฮอดหม้องแล้วครับผม โอ้ย แล่นไปหาผู้บ่าวบัดนี้ปล่อยไว้ พู้นน่ะ จักผู้บ่าวรึผู้สาวพู้น โอ้ย มองหน้าตาบ่กระพริบเลยว่ะ น่าจะเป็นผู้สาวนมยานตกโตนนะครับ <laughs> อันนี้ก็คืออุปกรณ์เราครับ พวกข่ายพวก อันนี้โฟมนี่บ่แม่นห่อข้าวเด้อครับนี่ อันนี้ขี้ไก่เดือนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับผม ไปแล้วบาด ตกน้ำซะเนาะ <laughs> แล่นหนี ผู้บ่าวแล่นหนีย้าน <laughs> ผู้บ่าวย้านครับแล่นหนีข้าวเหนียว โอ้ย หมาโหด พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เก่งใหญ่เลยบัดนี้เขาแล่นหนีแล้ว ตกสระซะเนาะ ขี้โพด อูฐ <laughs> หาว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  ผู้บ่าวแล่นหนีแล้วก็หาวบัดนี้ โอ้ <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายแล่นเลาะทุ่ง <laughs> ท่าเบิ่งต่อคลิปต่อไปครับผม มืดคาตาเลยครับผม มองบ่เห็นทางเลยบัดนี้ลูกสาวบังไฟเบิด ลงข่ายกับใส่เบ็ด ถ้าเบิ่งผลงานยามเช้าเด้อครับผม <laughs> มองหน้ามองหน้า <laughs> สิว่าอีพ่อผีบ้าเว้าผู้เดียว เอาไว้ยามเช้าครับผม จั่งให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผม